โอ้ภูเขาสุดยอดเลย ห้องที่ติดวิวที่เห็นวิวแม่น้ำอะนะเต็ม เห็นภูเขา ยังไม่เข้ายังไม่ใช่สัญลักษณ์ของ vangvieng
ค่อยๆดิ
มันไม่เรียบเหมือนด้านนอกว่ะ กึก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 อยู่
แต่ถ้ามากลางคืนนี้น่ากลัวมากเลย
รู้สึกได้เลย เออกลางคืนนี่จะมืดตึบเลยแหละ
แล้วมันเย็นด้วยนะ มันอึมครึมอึมครึม
มันอยู่ใต้เขาอะเนาะ
ปลายอุโมงค์
ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าเขต vangvieng แล้วนะครับ แต่มันยังไม่ใช่ ดูภูเขาแล้วยังไม่ใช่ ถ้ามาเขาข้างหลังสวยกว่าเมื่อกี้ ที่เราผ่านมาเนี่ย พอมองไปข้างหลังสวยเลยอะ โอ้ภูเขาสุดยอดเลย
สวยมากเลย
ภูเขาว่าดู โอ้ย งามหลายงามหลาย
สวย
นี่ไง vangvieng ที่เขาถึงบอกว่า คนฮิตมาเที่ยวกันจัง ดูครับดู ด่าน vangvieng ดูสิเดี๋ยวดูเดี๋ยวแกเปิดไอ้นั่นนะ เปิดกระจก
บ่มีเลยจ้า
34,000
เราไม่มีแล้ว
ไม่มีเหลือแต่ <laughs> เหลือแต่ใบแสนทั้งนั้นเลย
เหลือแต่
34,000 ครับ จากเมืองเฟือง จากเมืองเฟืองมา vangvieng 34,000 ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ วิดีโอไปนะถ่ายวิดีโอคันอยู่ข้างหลังนี่ แป๊บนึงนะ เขตบริการ vangvieng ขายพวกปลาพวกอะไรเงี้ยพวกปลาแห้งปลาน้ำอึ่งมา เอามาใกล้ๆมันกว่าจะติดไอ้เนี่ย นั่นแหละ
โอ้
ไม่มีสัญญาณ GPS
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเยอะ ถ่ายแค่ส่ง
อีก200 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
vangvieng ตรงไป
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ตอนนี้มาถามที่ River View นะครับผม เต็มหมด ห้องที่ติดวิวที่เห็นวิวแม่น้ำอะนะ เต็ม เดี๋ยวว่าจะข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองข้ามฝั่งไปดู ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับผม ได้ที่พักแล้ว ที่แรก เดินไปถามที่ River View River View มันไม่มีห้องที่ว่าติดริมน้ำแล้ว มันไม่มีห้องติดริมน้ำ ก็เลยเดินมาหาอีกตึกหนึ่ง ที่แรกว่าจะขับรถข้ามไปฝั่งโน้น แล้วก็จะไปหาที่พักแถวๆโน้นนะ ไปเลาะหาที่พักเอา แต่ว่าพอดีได้ตรงนี้ก็โอเค ไม่เป็นไร บรรยากาศนะครับผม จากห้อง ได้ห้องมุม บรรยากาศมันก็จะประมาณนี้ ไม่ครึกครื้นเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนถ้ามาป่านนี้นะ เสียงโครมคราม เสียงร้องเพลง เสียง อะไรเต็มไปหมด เดี๋ยวจะไปข้ามขัว ฝั่งโน้น แล้วก็จะเดินทางไปที่ Bluelagoon เสร็จจาก Bluelagoon ก็จะไปถ้ำจัง ถ้าเสร็จจากถ้ำจัง พรุ่งนี้ก็ว่า จะ ขึ้นบอลลูน ไม่รู้จะทันหรือเปล่า นั่นแหละ เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยมาดูเขาพายเรือ ตามกระบะระยองคันหน้าครับ ไปข้ามขัวเก่า ที่เขาสัมปทานให้เอกชน เก็บตังค์ตอนนี้เขาปิดไปแล้ว ก็เลยต้องมาข้ามที่ใหม่
เลี้ยวซ้าย
ต้องมาข้ามที่ใหม่ น้ำซอง
ขับต่อไปอีก 5 กิโลเมตร
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ โคตรสวยเลย พอแล้วพอแล้วไม่ทันแล้ว ประหยัดแบตประหยัดแบตไม่ทันไม่ทันไอพี่ไม่ทัน
เดินก็จะมีอะไร
แต่ก่อนมันไม่มีถนนเนี่ยแต่ก่อนเขาแบบไอ้นี่เลย
ร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารนั่งกินข้าวแช่น้ำแต่ก่อนตรงนี้โรงแรมที่มาพักประจำแต่แม่งของคนจีน แม่งชอบเอาเปรียบ ขอเปลี่ยนห้องก็ไม่ได้แอร์ไม่เย็น ตอนนี้กำลังไปซื้อตั๋วนะครับ ไป ไม่ได้ดูดิดูกันดิ ราคา บัตรผ่านประตูอ๋อ 10,000 กีบ 10,000 กีบ ไป
ไปพูดลาวกับเขาแต่ไม่รู้ตังอะไร เขาบอกเอ้าอันคนลาวคือบ่อันจำ
<laughs> ต้องเอาให้เลย เอาให้เลยคนละหมื่น
จำเงินเอ้ยจำเงินบ่ได้ตีเขา โอ้ยเจ้าอัน
<laughs> โอ้ยเสียท่าเลย โอ้ย
สาวพูดลาว
คนเราจำกันไม่ได้
เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่าอยู่อีกแค่2-3 มื้อก็จำได้แล้ว
<laughs> รู้เลย
ไม่เหมือนลาวมากนะ
ไม่เหมือนแล้ว
ทำไมเราคิดว่าเราเป็นลาว
หน้าแดงเหมือนตูดลิงเลย <laughs> ดูหน้าแดงแดง
ร้อนนะ ปวดหัว
โอ้ยมันไม่บลูเลย มันน้ำขุ่น ตอนนี้มาถึงฮะ
โอ้ยมันเป็นสระบ้านเรา
ตอนนี้ไม่ถึง Bluelagoon เลย มาถึง Bluelagoon แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำมันไม่บลูนะ ตอนนี้น้ำไม่ค่อยสวยนะ ตรงถ้ำเป็นถ้ำจัง เอ้ยถ้ำปูคำ <laughs> ตอนนี้อยู่ Bluelagoon นะครับ น้ำมันไม่บูเลย น้ำไม่บูเลย ดูสภาพน้ำครับ เป็นแบบนี้ เดินไปถ่ายรูปหน่อยนึงก็กลับแล้วไปถ่ายรูปตรงหน้าประตูถ้ำปูคำ ตรงนี้เอาโทรศัพท์แกมาดิ